อันนี้ก็ อันนี้วัว อันนี้ก็คือ superficial longitudinal fiber
อืม
perpendicular fiber แล้วก็บริเวณนี้เป็น genioglossus แบบประมาณเนี้ย
เออ
และอันนี้ก็
Genioglossus
ใช่
ไมโล
ไมโลไฮออย
แล้วก็ mylo หายไปไหนอะ
ใช่อันนั้นหรือเปล่า
เราว่าอันเนี้ย mylohyo มันนี่มันผิวหนัง นี่น่าจะเป็น mylohyoid
Mylohyoid
นี่ mylohyoid อยู่ทั้งอัน มัน transverse อยู่อะ
เออ
แล้วก็ถ่ายเข้ามา
ก็
อันนี้เหรอ อันไหนอะ
Genio เป็นอันนี้เลยหรือเปล่า
genio มันดูเป็นกัน
ไม่ใช่
อันนี้เหรอ
อันนั้นเหมือนต่อมน้ำลายเลยอะ
สองอันนี้เหรอ
อันเนี้ย geniohyoideus แล้วก็อันนี้ hyoglossus
Buccal papilla ชัด แล้วก็